ตอนนี้อยู่สวนหลังบ้านด้วยครับ กำลังตัดเอาอะไรทำอะไรอยู่
มะเขือเทศ
มาเกิดเทศ อีหูลูกใหญ่มาก นี่เป็นสวนหลังบ้านนะนี่พ่อตาปลูกไว้นะครับ อี
มีให้หมดเลย
มีมีฮะอ่ะหมดหมด
หมดเลย
昨日母さん取ったんでしょ。
そう。
そしたらないですわ。
นี่จะเป็น ดอกดาวเรืองใช่ไหมไทยหมอรุ่นจ้ะ日本なんという日本語ภาษาญี่ปุ่นこれあのこの花
トマト。マリーゴールド。
มาริโกรุโด เรียกว่ามาริโกรุโดนะครับดอกดาวเรืองบ้านเรา
これ何？ああ、だからそれ紫。
これ、これ美味しいのよ。
อืม
これ種類違うの、こっちで。
本当だ。
紫と、
この葉っぱを食うのよね。
そう、
นี่กำลัง
これも泥、ね、あの、
ぬる、ぬめぬめね。
นี่มะเขือเทศนะปลูกไว้หลังบ้านนะ
食べる？食べて臭い。
ベンチ食べるかな。
こっちはマックは。
มะเขือ
あとほら、これ。
มะเขือยาวใช่ไหม มะเขือม่วง อ่ะ โอ้ผักสวนครัวนะปลูกไว้กินนี่วิถีคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ปลูกผักไว้กินนะครับ นี่ครับมีถั่วนะ
これ
นี่ถั่วผักยาว
ほら、
ใช่ใช่ใช่
大きいやつ、この。
ถั่วถั่ว ปลูกผักสวนครัวไว้กินนะครับมีหลายชนิดอยู่นะอันนี้คือหลังบ้านนะครับข้างบ้าน ข้างบ้าน
ほら、ベンちゃん、その木を、そのさ、屋根の、屋根の上から切ればいい。
แตงกวา
はい。
切れなきゃない。
向こうの、向こう
あ、
切れます。
あっちの奥だよ。
はい。全然上手です。
でも、大話なの。
อันนี้อ๋อ นี่มี
でも、
มีมะเขือเอ้ยอู้
それ、
บักพริกบักพริกบ้านเรานะครับ
でも今日取ってきたんだよ。
พริกลูกใหญ่มากเลย ดูดิ ดูมือผมดิ ลูกใหญ่มากเลย นี่ครับปลูกผัก
ベンちゃん、これキュウリだよ。
มะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศพริกนะพริกบ้านเรานะ
キュウリ、แตงกวา
สวยมากมะเขือ
ほら、
มีแตงกวาด้วยเหรอ
ほら、うん。
ちっちゃいのなってるでしょ。
อ๋อ
あれが、あれがすぐ大きくなるのね。
นี่มะเขือนะไม่ใช่มะเขือแตงกวาแตงกวายาวนะของญี่ปุ่น
ほらほら、ベンちゃん、ほら。
อ๋อคุยคุย นี่ อันนี้ปลูก ปลูกไว้กินนะปลูกไว้กินบางทีไม่ต้องซื้อนะพ่อพ่อตาเป็นคนปลูกชอบทำ
これ何？
อันนี้อะไรอ่ะ
これは何？
これ
これもあっち同じじゃない
うん、うん、ささに。ほら、ピーマンいっぱいなってるでしょ。
うん。どれ？
ピーマンおーอันนี้พริกหยวบนะพริกหยวบ พริกหยวกนะ
ピーナッツ。
ほらほら、こっちもすごいよ。ほら。
พีนัท เอ้これは
ほら。
たえ玉ねぎ
ピーマン。
ピーマン
あ、違う、それネギ。
あこれこれこれです
それネギ。
あ、ネギ。
นี่ ไม่หัวหอมนะ ต้นหัวหอม
あら、そこも
ก็นี่ประมาณนี้ นี่ข้างบ้านนะนี่เป็นบ้าน บ้านแฟนกับบ้านพ่อตา
食べて。
นี่ก็
これセロリだったよ。
เซโรดีเอ
セロリ。
๊
あの、ほら、トムヤムに入れるじゃん。
ต้มยำเอาไว้ใส่ต้มยำนะต้นนี่ต้นเซโรดีนะครับเซโรดี
生で食べられるのよ、これ。ほら。
หอมไหมอืมหอมมากนะครับนี่
かじってごらん。
คาจิติกุรังใน
これはパセリ。
พาซีดี
パスリー。パッチファラン。
ผักผักชีฝรั่งอ๋อผักชีฝรั่ง
これは春菊だったのね。
คือแบบ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเยอะมากนะครับ
じゃあ、キュウリ取るものない。
อยากให้ดู อยากให้ดูอะไร นี่ต้นต้นไม้พ่อตาอยากจะตัดออกนะ แต่รอ
あ、そう。
รอดูก่อนว่าเขาจะให้ผมตัดหรือเปล่า เพราะว่าผมอยากช่วยอยู่ ขึ้นมาตัดแป๊บเดียว
これでかい。
食べれるんだよね。ほら、玄関、
何ですか
ないよ、ほら、これ。
オクラ。
えー、え、な、な、タイはなんだっけこれ。な、นี่ต้นอะไรอะลูกอะไรอะ
ほら、
อ๋อなんか
オクラ。
โอคุระภาษาญี่ปุ่นเรียกโอคุระแต่เป็นภาษาไทยผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ
こ、これがさ、大きくなるのよ。
เนี่ยต้นมันนะ
そうそうそう、これがこうなって。
อืมฮานะอัตติกะนี่ครับกำลังกำลังเกิดเลย
何このカメラのシート取れちゃった。
ผักเสียงกัว
こっちもオクラ。
ผักสวนครัวเยอะมากนะ
トマトも取ったよ。
ต้นไม้นะครับ
あと、これはシソよ、シソ。
シソシソああこれおばあさんよく
うん、そうそう。
そうそう。
なんか作ってる。
いい匂いね。
うん。シソよ。นี่ดอกไม้ อันนี้นี่ละ
こん、こん、女
ไม่ใช่หอม
こん、
อ่า ต้นอะไรนะที่ใส่เกี๊ยวซ่า
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะ
หอม
เอ้ยอะไรวะ
ผักหอม
ผักไม่ใช่หอม
ผักใช้
อ่า กุนช่าย
ไม่ใช่
นี่กุนช่ายนะ นี่กุนช่ายบ้านเขาเนี่ยครับเอาไว้ใส่เกี๊ยวซ่า เอาไว้ใส่อะไรนะที่เรากินกันนะครับ อันนี้กำลังบ้าน อันนี้เป็นต้นหญ้านะ ไม่ใช่ดอกไม้อะไร ประมาณนี้นะครับ นี่ข้างบ้านนะก็จะเป็นวิววิวทิวทัศน์วิวทิวทัศน์นะครับ นี่ก็จะเป็นข้างบ้านนี่สวนอยู่ตรงนี้ บ้านอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะสวนสวนเขาเล็กๆนะครับ แต่ก็กินเอาแบบกินพออุ้ยพออยู่นะครับในข้างบ้านเขาจะมีปลูกอะไรวะเนี่ย ต้นอ๋อต้นนี้เรียกว่าฟักทองต้นฟักทองนะครับ นี่นี่อีกบ้านหลังนึงเนาะอันนี้จะเป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านตรงนี้นี่บ้านแฟนนี่หน้าบ้านนะครับทำอะไรเหรออ่าอะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศโอ้หน้าบ้านก็ยังปลูกอยู่นะพ่อตาชอบทำสวนนะเอ่อคนญี่ปุ่น ชอบทำสวนเล็กๆนะครับ เอาไว้กินเล่น เอาไว้ทำกินนะครับนี่แค่นี้ครับ เยอะเนาะ
เยอะมาก
สนุกเนาะ
อืม
สนุกเนาะ
これがいいんだよ。
ね日本の性格も悪くないよ。
生活。
あ、生活。 <laughs> 生活ね。
ほら、
これはうん、葉っぱ普通の木だけ
全部好きだ。そう。これは全部
あ、その木だ。
マックアです。
มะเขือเทศนะครับทำอะไรกินเนี่ยทำอะไรกินเหรอ
กิน
กินอะไรทำอะไรกิน
そのまま。
โซโนะกินเฉยๆเหรอ
うん。
กินกินได้ลองกินให้ดูหน่อย อ่ะกินมะเขือเทศโชว์นะ กินมะเขือเทศโชว์เลยเอ้ย
汚いな。
คิดจะไหนภาษาภาษาไทยเรียกว่าอะไร สกปรกนะอย่าลืมภาษาไทยนะอยู่ญี่ปุ่นแล้ว おそのままめっちゃ美味しそう食べてる。ええいいのそれ。
美味しいよ。
美味しいの。
うん。
อันนี้ก็หน้าบ้านต้นไม้อู้ดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้อะไรอ่ะ
これがアジサイ。
อาจิไซเหรอเรียกว่าอาจิไซเหมือนดอกอะไรวะเนี่ยดอกเข็มบ้านเราเลย เฮ้ยสวยอ่ะต้นนั้นอ่ะ อาจิไซ นี่ต้นสนนะนี่สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับหน้าบ้าน อ่ะกินอีกแล้วเหรอ <laughs> ชอบเนาะ ชอบใช่ไหม โอเคครับทุกคน
หวาน
หวานเหรอ
อืม
อืม กินน้ำไม่ได้ดอก
本当は食べてごらん。
เอ๊ะทำไมได้ไม่กินไม่กิน
食べてごらん。
ฮะ
本当にหวาน
บอกให้กินนะ
หวาน
หวานเหรออ่ะ
หวานอ่ะ
อืม อืม เออหวานนะ
อืม
เหมือนผลไม้เลยอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ผลไม้ผลไม้มะเขือเทศ
ผลผล
มะเขือเทศผลไม้
ผลไม้เหรอ
ฟ ルフルーツトマトという。
อ๋อ ไม่ใช่พริกเหรอเอ้ยไม่ใช่ผักเหรอ
うん、そう。
อ๋อไม่ใช่ผักเป็นผลไม้มะเขือเทศ
種類はいっぱいあるよ。
อืมเอ้า กินได้ทุกคนมะเขือเทศที่ญี่ปุ่น อร่อยไม่ไม่เหมือนมันไม่เฝื่อนเหมือนบ้านเรานะ
そう。え、なんないでしょ。
อืม มันเหมือนเป็นผลไม้เลยนะเออ เนี่ยครับ อร่อยเลยกลายเป็นว่าผมกินมะเขือเทศที่ญี่ปุ่นได้ปะแต่ที่กินกินที่ไทยกินไม่ได้นะ ที่ไทยไม่ไม่มันจะเฝื่อนๆใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ไม่ไม่อืม
だってさ、みんなタイ人さ、このタイส้มตำใส่
ใช่ครับ
ส้มตำに入ってไม่กินใช่ไหม
ไม่กินไม่กิน กินบางคนกินนะ ก็รีวิวสวนหลังบ้านแฟนก็ประมาณนี้นะครับอาจจะยาวหน่อย ถ้าชอบเอ้ยถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
クレごーご
หึ
クレごーごーも
ฟุริโกโบ
クレごーご。